วันนี้ก็จะมีเซตใหม่มาให้ชมนะครับผมเป็นเซตที่เป็นเทศกาลของทางเกาหลีนะครับผมทางเกาหลีใต้ก็คือเป็นเซตที่ แทนคำขอบคุณนะครับผมให้กับคนที่คุณรักหรือว่าเป็นเทศกาลที่แบบเรากลับบ้านนะครับผมเป็นของฝากของขวัญให้กับคนที่เรารักทางบ้านนะครับผม ก็จะเป็นเซตของขวัญที่เราได้แรงบันดาลใจตัวนี้ครับผมมาจาก สวนในพระราชวังของเกาหลีนะครับผมก็สังเกตได้เลยหน้ากล่องเนี่ยก็จะมีทั้งลายดอกโบตันผีเสื้อนะครับผมแล้วก็ไก่ฟ้า นะครับผมซึ่งแทนสัญลักษณ์ของของช่วงที่ดอกไม้บานนะครับ เข้าสู่ฤดู ดอกไม้ผลิ ของทางเกาหลีนะครับผมก็คือเป็นสวนที่แบบช่วงที่สวนบานสะพรั่งไปด้วยดอกไม้นะครับผมเป็นช่วงที่แบบ เน้นในเรื่องของการ เฉลิมฉลองอย่างเงี้ยครับผมก็คือจะมีของขวัญชุดนี้ออกมานะครับ ในเซ็ตก็จะมีการ์ดให้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งใบนะครับผมแล้วก็ ในชุดเนี่ยก็คือจะเป็นชุด ของ Self Generating Bichup นะครับผม Bichup Self Generating ก็คือเป็นชุดที่ขายดีที่สุดเลยของ The History of Whoo นะครับผมก็คือเป็นตัว Essence ที่ตอบโจทย์ได้ในเรื่องของริ้วรอยนะครับผมก็คือสามารถป้องกันการเกิดริ้วรอยได้แล้วก็แก้ไขปัญหาริ้วรอยที่เรามีอยู่ทั้งที่เรามองเห็นและเรามองไม่เห็นได้นะครับผมก็จะมีทั้งไซส์ปกติหนึ่งไซส์แถมให้อีกครึ่งไซส์นะครับผม มีสองขวดนี้นะครับผมแล้วก็จะมีตัวพิเศษเลยคือแอมพู ตัวนี้ก็คือเป็นตัวของตัวยุนนะครับผมก็คือในเรื่องของผิวแพ้ง่ายนะครับเป็นส่วนผสมของสมุนไพรที่ทำจากรังผึ้งและน้ำนมผึ้งนะครับ แล้วก็จะมี balancer ของรุ่นชอนกีดัน Emulsion รุ่นชอนกีดันและเป็นรุ่นใหม่เลยตัวนี้คือโฟมล้างหน้าสำหรับผิวแพ้ง่ายของรุ่นชอนกีดันตัวนี้ยังไม่วางจำหน่ายเลยนะครับ ยังไม่ได้วางจำหน่ายหน้าร้านเลยเอามาแถมให้ก่อนในเซ็ตซึ่งพิเศษมากๆนะครับ อ่าเริ่มตัวแรกกันเลย ตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับผมที่ว่ามันพิเศษในในเซตนี้ก็คือปกติเนี่ยเราจะแถมเป็นรุ่นของตัวเอ่อแอมพูโบที่ในเรื่องของการยกกระชับมาในเซตนี้จะเปลี่ยนมาเป็นตัวของตัวยุนนะครับผมชอนกีดันยุนก็คือในเรื่องของการปลอบประโลมผิวสำหรับเหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายนะครับผมแล้วก็เป็นสารอาหารผิวนะครับ อันนี้ให้ดูก็คือเป็นไซส์ปกติหนึ่งไซส์ตัวของ Self Generating แล้วก็ได้ตัวครึ่งไซส์ไปอีกหนึ่งไซส์ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยเพราะจ่ายแค่ราคาเดียวแต่ได้ไปถึงสองขวดเลยแล้วก็ได้ตัวของแถมอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวจะเรียงลำดับการใช้ให้ให้ให้ชมนะครับว่าใช้อยู่ประมาณยังไงสำหรับอ่านี่คือสำหรับกลางวันนะครับ ก็ลักษณะการใช้ของเกาหลีเนี่ยเราจะเริ่มด้วย balancer ก่อน ตามด้วยแอมพูนะครับผมแล้วก็ตัว essence แล้วก็จบด้วยตัว emulsion สำหรับกลางวันนะครับผมหลังจากตรงนี้เราสามารถ ทากันแดดตามได้เลยนะครับผมแล้วก็ลงเมคอัพได้เลยตัวนี้ไม่ต้องกลัวเหนียวเหนอะหนะนะครับผมเพราะเป็นชุดที่แบบซึมซาบได้ไวแล้วก็ไม่ทิ้งคราบมันอยู่บนผิวนะครับผมแล้วก็ไม่ทำให้ผิวแห้งตึง นะครับ สำหรับในส่วนของกลางคืน เราก็แค่เปลี่ยน ตัว Emulsion step ทุกอย่างใช้ปกติเหมือนกันเลยทั้งเซตนะครับผม เปลี่ยนแค่ตัว Emulsion มาเป็นตัวตัวเนื้อครีม แนะนำตัวครีมของรุ่นชอนกีดันไปเลยนะครับผม เพราะว่าเราเริ่มจาก Balancer ของชอนกีดัน มีแอมพูชอนกีดันแล้ว แล้วก็มีตัว Self Generating แล้ว ให้มันเข้าชุดกันเลย ก็คือแนะนำเป็นครีมของรุ่นชอนกีดัน ที่มีส่วนผสมเข้มข้นเลยของโสมป่ารากไข่มุกนะครับผม แล้วก็ เห็ดหลินจือทรงเขาบางอ่อนนะครับ อันนี้เขาจะให้ดูตัวโฟมนะครับผม โฟมของชอนกีดันเหมือนกัน เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายนะครับผม แล้วก็ไม่ทำให้ผิวแห้งตึง เหมาะสำหรับ มากๆในการล้างหน้าในตอนเช้านะครับ ครับผม เช่นเคยนะครับผม ใครที่สนใจในเซตนี้นะครับผมก็สามารถ add ไลน์สองไลน์นี้ได้นะครับผม อ่าไลน์คลิปนี้ทำมาไลน์มาค่อนข้างให้ให้ดูชัดนะครับผม ก็คือก็ add add ได้เลยนะครับผม แล้วก็สามารถคุยตอบแชทกันได้ สงสัยอะไรประการใดก็ add มาเลยนะครับ แล้วก็เหมือนเช่นเคย ก็คือครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ก็ทาง The Mall ท่าพระเนี่ยมีการบริการจัดส่งฟรีนะครับผม ให้ทั่วประเทศเลยนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามชมคลิปนี้นะครับผม ขอบคุณครับ